สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ใน episode นี้ครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการฝ่าวิกฤตด้วย Online ทำได้จริงหรือนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ คงวิตกกังวลกันไม่ใช่น้อยเลยนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งลงทุนใหม่ อาจจะเพิ่งลงทุนเข้าไปในธุรกิจเพิ่มเติม เพราะว่าคิดว่าเราเริ่มเห็นแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ครับ แล้วเหตุการณ์มันก็เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ เพิ่มพุ่งขึ้นแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยของเรา แล้วเราจะทำอย่างไรดี ไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจ หรือเราจะเป็นพนักงานประจำหรือจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ตาม ทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะตั้งคำถามว่าการทำธุรกิจด้วย Online ทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมจะบอกว่าการทำธุรกิจ Online ในปัจจุบันได้กลายเป็นภาคบังคับให้แล้วครับ ทุกคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจโดยใช้ Online โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ ไม่ว่าธุรกิจของเราจะเป็นอะไรนะครับ หรือจะอยู่มา 20 ปี หรือว่า 50 ปีแล้วก็ตาม พอถึงวันนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราเนี่ยต้องใช้ Online ในการทำธุรกิจนะครับ บางคนไม่เคยมี Facebook Page อาจจะต้องเปิด Facebook Page ขึ้นมา บางคนไม่เคยใช้ Line เลย ก็อาจจะใช้ Line เพื่อติดต่อกับลูกค้าขึ้นมานะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังซื้อนะครับ ย้ายไปอยู่บนโลก Online ค่อนข้างมากแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าธุรกิจของเราเนี่ยยังไม่ไปอยู่บน Online เราก็จะถูกคู่แข่งเจ้าอื่น แย่งตลาดไปในทาง Online แน่นอนครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตนะครับ ผมได้เคยคุยกับผู้ประกอบการหลายเจ้าเลยนะครับ เราคุยกับน้องๆฟรีแลนซ์หลายคนด้วยว่า เอ๊ะทำไมไม่ทำเว็บไซต์ขึ้นมาล่ะ หรือว่าทำไมไม่เริ่มทำกิจการของเราให้เป็น Online ล่ะคำตอบก็คือว่าไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ เปลืองค่าใช้จ่ายเปล่าๆ ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่แล้ว มีเซลล์วิ่งขายของได้ ของก็ไปวางตามห้างสรรพสินค้าขายได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เมื่อปีก่อน หลายธุรกิจเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวสำหรับ Online ไว้เลย แต่พอเกิดวิกฤตขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอห้างปิดธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้นะครับ มันขายไม่ได้นะครับ เซลล์ออกไปขายก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าร้านค้าเนี่ยที่เป็นร้านเล็กก็ปิดนะครับกำลังซื้อก็หดลง เวลาคนที่จะซื้อจะใช้จ่ายต่างๆ ก็มาดูรีวิวบนโลก Online อย่างนี้นะครับ ถ้าแบรนด์ของเราไม่ได้ติดอยู่บนโลก Online แบบนี้ แล้วเราจะไปขายอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับก็เลยเป็นภาคบังคับว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้จะไม่มีวิกฤตก็ตาม เราก็ต้องทำธุรกิจของเราให้มัน Online ขึ้นมานะครับ ทุกอย่างไม่มีคำว่าสายเกินไป เรามาพูดถึงการทำธุรกิจให้ Online ก่อนจะทำได้อย่างไรนะครับ ในยุคสมัยนี้เนี่ยเป็นยุคที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามีเครื่องมือหลากหลายเลยที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนโลก Online ได้ครับ ตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างเช่น การสร้าง Facebook Page ขึ้นมาเอาไว้ขายของหรือเอาไว้โต้ตอบกับลูกค้า อันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ หรือล่าสุด Line My Shop ก็สร้างร้านค้าบน Line ได้แล้วแบบนี้นะครับ หรือถ้าเราคิดว่าจะเข้าถึงคนให้ได้มากขึ้น เราก็สร้างเว็บไซต์เพื่อให้มันรองรับแพลตฟอร์มอย่าง Search Engine แบบ Google หรือ Microsoft Bing ก็ช่วยได้นะครับ ก็จะช่วยให้คนเนี่ยเห็นเรามากขึ้นนะครับ และต้นทุนนะครับในการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเทียบกับสมัยก่อนแล้ว ตอนนี้เนี่ยสร้างโดยต้นทุนต่ำกว่ามากๆนะครับ สมัยก่อนถ้าจะมีเว็บไซต์ได้เนี่ยก็ต้องใช้เงินเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยใช้เงินไม่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถสร้างเว็บไซต์ได้แล้ว และถ้าเรามีความรู้เราก็สามารถสร้างได้ฟรีอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้เลยนะครับ ก็คืออาจจะลองไปเริ่มสร้าง Facebook Page Line My Shop หรือว่าสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาก็ได้ ลองดูนะครับทำธุรกิจของเราให้เริ่มออนไลน์ แต่ทีนี้พอเราเนี่ยเริ่มทำธุรกิจให้ออนไลน์แล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเมื่อเราเนี่ยมาอยู่ในธุรกิจออนไลน์ ไม่ว่าจะเจ้าเล็กหรือว่าเจ้าใหญ่ในธุรกิจนะครับ ทุกคนก็แข่งขันกันอยู่ในสนามเดียวๆกันนะครับ โดยเฉพาะสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยก็คือเราจะมี audience หรือว่าลูกค้าก็คือคนที่ออนไลน์อยู่เนี่ยนะครับเป็นคนเดียวกันนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราประชาสัมพันธ์หรือทำโฆษณานะครับ เราก็ต้องแข่งแย่งกันนะครับ กับคนที่ทำธุรกิจให้มันออนไลน์ด้วยกันนั่นเองนะครับ แล้วเราจะทำยังไงดี การที่เราจะได้มาซึ่งลูกค้าหรือว่าค้าขายกับกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะครับ เราจะต้องดึงความสนใจของเขาให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อผู้ชมเห็นโฆษณาของเรานะครับ เราต้องหยุดความสนใจของเขาเอาไว้ให้ได้นะครับ เพราะว่าอัตราการเลื่อนฟีดใน Facebook นะครับในตอนนี้นะครับ หรือว่าฟีดใน Instagram ก็ตาม มันเร็วมากจริงๆนะครับ ไม่เกิน 2 วินาที คนก็เลื่อนผ่านไปละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่โดดเด่นพอที่จะหยุดความสนใจของ audience หรือว่าผู้ชมของเราไว้นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะขายของได้ยากนะครับ อันนี้บอกไว้ได้เลย แล้วที่สำคัญครับ ลูกค้าบนโลกออนไลน์ พร้อมที่จะเปลี่ยนใจได้ทุกเมื่อนะครับ พอเห็นอันนี้ปุ๊บ เห็นอันนั้นมาใหม่ดี ก็พร้อมที่จะเข้าไปดูของใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะการดูของใหม่มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนั่นเอง แล้วก็ไม่ต้องเดินทางด้วย เพราะมันสะดวกแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราทำธุรกิจของเราให้ออนไลน์ ไม่ใช่แค่การสร้างเพจ หรือว่าการสร้างเว็บไซต์ สร้างเสร็จแล้วก็จบ แบบนี้ถือว่าออนไลน์แล้ว อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่เราก็ต้องดูแลมันด้วยนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์หรือว่าเพจที่มันไม่อัปเดตนะครับ ก็ไม่มีใครอยากดูนะ แล้วก็อัลกอริทึมนะครับ หรือว่าวิธีคิดของระบบต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ช่วยเราดันนะครับ เพราะว่าเนื้อหาของเรามันไม่สดใหม่นั่นเอง ระบบเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google ก็ตามนะครับ เขาชอบความสดใหม่ของเนื้อหาของเรานะครับ ดังนั้นนะครับ ในโลกออนไลน์นะครับ เป็นโลกที่ต้องการความสนใจอย่างมากนะครับ ที่จะหยุด audience หรือว่ากลุ่มผู้ชมของเราไว้นะครับ แล้วก็ความสดใหม่เพื่อให้กลุ่มผู้ชมเนี่ยมาค้นหาและติดตามเราได้เสมอนะครับ ดังนั้นหากเราดันธุรกิจของเราให้ออนไลน์แล้ว ก็ต้องมาดูแลด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะครับไม่ใช่ทุกธุรกิจที่จะทำให้ Online นะครับสามารถทำได้นะครับโดยเฉพาะธุรกิจภาคบริการนะครับธุรกิจที่มีสินค้าขายอย่างเป็นรูปธรรมนะครับอย่างเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จับต้องได้เนี่ยยังมาขายยังมาทำอีคอมเมิร์ซได้ในโลก Online นะครับแต่บางธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับการบริการการนำเที่ยวธุรกิจสปาธุรกิจฟิตเนสธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมันทำ Online ได้ลำบากเหลือเกินนะครับแต่ก็มีอย่างอื่นอีกเยอะเลยที่เป็นธุรกิจแนวบริการอย่างนี้ที่ Online ไม่ได้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะธุรกิจเหล่านี้เขาก็หาลูกค้า Online ได้นี่นะหา Online ได้ก็จริงนะครับแต่ถ้ามันวิกฤตอยู่แล้วใครจะไปใช้บริการล่ะครับธุรกิจเหล่านี้นะครับก็ต้องหากลยุทธ์อื่นนะครับนอกเหนือจากการหาลูกค้านะครับเพราะว่าในยามที่เกิดวิกฤตเนี่ยธุรกิจมันก็ไปต่อไม่ได้เลยนะครับดังนั้นจะทำอย่างไรดีเพื่อจะทำให้ธุรกิจไปต่อได้นะครับอันนี้ต้องเล่าให้ฟังตอนที่ผมเรียนการตลาดนะครับจะมีธุรกิจอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือธุรกิจที่ไปไม่ไหวแล้ว หรือว่าไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะใช้วิธีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆแต่มีวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือ วิธีการปรับหรือเปลี่ยนธุรกิจนั่นเองนะครับยังสามารถทำได้ถ้าธุรกิจนั้นรู้ตัวนะครับแล้วก็เงินสดหรือว่าแคชยังไม่หมดซะก่อนแล้วก็เริ่มทำมันก่อนนะครับอันนี้ลองคิดเป็นไอเดียดูนะครับอย่างเช่นในธุรกิจสปาเนี่ยถ้าคนไม่มาสปาหรือมาสปาไม่ได้นะครับแต่เรามีลูกค้าในมือนะครับเราก็อาจจะออกเป็นคอร์สเรียนสปาเองที่บ้านอย่างนี้นะครับแล้วก็พ่วงขายอุปกรณ์ด้วยอย่างเช่นเครื่องนวดไหมหรือว่าอโรมาไปนวดไปแบบนี้แล้วก็ลองขายได้นะครับหรือไม่เราก็อาจจะพ่วงแพ็กเกจอาหารคลีนไปเลยเพราะกลุ่มคนที่มาสปาอย่างน้อยก็ต้องรับสุขภาพบ้างนะครับ อีกตัวอย่างเนี่ยอันนี้ธุรกิจอาจจะเป็นธุรกิจที่โดนหนักมากนะครับก็คือธุรกิจโรงแรมอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโดนหนักมากจริงๆเมื่อไม่มีคนมาเที่ยวไม่มีคนมาพักเราจะทำยังไงดีนะครับเราเปิดเป็นที่ให้เช่าไหมให้สอนพิเศษในห้องเล็กๆอะไรอย่างนี้ไหมแบบว่าสอนแบบ social distance อย่างนี้นะครับทำเป็นรายวันได้ไหมนะครับหรือให้สอนในพื้นที่เปิดนะครับอย่างเช่นห้องอาหารหรือว่าทำห้องประชุมแบบเล็กแบบเปิดประตูไว้ตลอดเพื่อความปลอดภัยและโปร่งใสแล้วก็ในแต่ละห้องนะครับก็ให้สอนกันคนน้อยๆอย่างนี้นะครับแต่ให้เช่าเป็นรายวันอะไรก็ว่าไปนะครับลองหาไอเดียใหม่ๆดูนะครับไม่ว่าเราจะเป็นธุรกิจอะไรถ้าเรายังหาไอเดียแล้วก็ปรับตัวได้เราก็ยังสามารถที่จะอยู่รอดได้ครับแล้วที่สำคัญเมื่อปรับเปลี่ยนธุรกิจแล้วอย่าลืมนำธุรกิจของเราไปไว้บนช่องทาง Online ด้วยนะครับอย่างน้อยเพื่อหาลูกค้าให้เข้ามาและดำเนินธุรกิจต่อไปได้นั่นเองครับแล้วถ้าท่านไหนมีไอเดียอะไรนะครับที่จะร่วมฝ่าวิกฤตกันก็ inbox มาทักพูดคุยกันได้ใน Facebook Inbox หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ครับ มาคุยกันได้เลยครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ และถ้าท่านใดต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Spotify Google Podcast หรือว่า iTunes Podcast เข้าไปที่แพลตฟอร์มได้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บครับ ก็จะเจอกับพลากรสอนสร้างเว็บพอดแคสต์กดติดตามได้เลยครับ ส่วนคนที่ต้องการติดตามผ่านช่องทาง YouTube ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องพลากรสอนสร้างเว็บเช่นเดียวกันครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลามีพอดแคสต์หรือว่าวิดีโอใหม่ๆมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการฝ่าวิกฤตนะครับ เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ